บทที่ 65 คุณสามารถทำอะไรก็ได้ใช่ไหม ก็เป็นเพื่อนกันไง ผู้จัดการร้านมองไปที่เชอเซี่ยเวียนด้วยความประหลาดใจ เชอเซี่ยเวียนเหลือบมองไปที่ใบมูแฟนลังเลอยู่ครู่หนึ่งและพยักหน้าเล็กน้อย ผู้จัดการร้านครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง แต่ยังคงส่ายหัวและพูดว่า ขอโทษด้วยแต่คนที่ควรถูกลงโทษก็ยังต้องถูกลงโทษ กฎในร้านจะต้องไม่ถูกทำให้ยุ่งเหยิง ไปมู่ฟานรู้สึกผิดหวังเล็กน้อย แต่เขาสามารถเข้าใจความคิดของผู้จัดการร้านในการปฏิบัติตามกฎผู้จัดการร้านพูดถูกจริงๆ สิ่งที่เรียกว่าไม่มีกฎไม่มีกฎการเปิดร้านกาแฟไม่ใช่เรื่องตลก หากเชอเซี่ยเวียนตั้งแบบอย่างในวันนี้พนักงานคนอื่นจะค่อยๆไม่ใช้กฎอย่างจริงจังซึ่งจะส่งผลเสียต่อการบริหารร้านผู้จัดการ ความไม่สะดวกอย่างมาก แต่ในขณะนี้ผู้จัดการร้านมองไปมู่ฟานขึ้นและลง ดวงตาของเขาค่อยๆสว่างขึ้นราวกับว่าเขาเห็นบางสิ่งที่มีค่า เธอลูบคางของเธอราวกับว่าเธอมีความคิดที่ยอดเยี่ยม ดวงตาของเธอเป็นประกายและทันใดนั้นเธอก็พูดอีกครั้ง แต่ถ้าคุณเต็มใจช่วยฉันก็สามารถผ่อนคลายได้นิดหน่อยและลงโทษเธอในด้านสว่างเท่านั้น การมองพนักงานคนอื่นเพียงผิวเผินไม่ได้หักค่าจ้างของเธอ ไปมู่ฟานผงะไปครู่หนึ่งชี้ไปที่ตัวเองแล้วถามอย่างสงสัย ฉันเหรอ ฉันช่วยคุณได้ไหม ได้ถ้าเจ้ายินดีช่วยเหลือเพื่อน ผู้จัดการร้านพยักหน้าไปมู่ฟานชำเลืองมองสู้เสี่ยวเหยียน สู้เสี่ยวเหยียนไม่กล้ามองเขาหันศีรษะไปมองด้านข้างและบอกตัวเองในใจว่าอย่าคาดหวังมากเกินไป ความสัมพันธ์ระหว่างฉันกับไปมู่ฟานคือ ไม่ดีเลยฉันแค่ช่วยเขาบนรถรางแค่ครั้งเดียว ไม่ใช่เพื่อนของเขาเลยจริงๆ ไปมู่ฟานครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งและพูดอย่างจริงจัง ตราบใดที่มันไม่เกินความสามารถของข้า ข้ายินดีทำทุกอย่าง เชอเซี่ยเวียนตกตะลึงและทันใดนั้นก็หันศีรษะไปมองใบมูแฟนดวงตาของเธอมึนงง ถ้าอย่างนั้นก็มากับฉันสิ ผู้จัดการร้านพยักหน้าด้วยความพึงพอใจ หมุนตัวและเดินออกไป ใบมูแฟนและเชอเซี่ยเวียนตามมาระหว่างทางเชอเซี่ยเวียนก็ถามว่าช่วยฉันทำไม ไปมู่ฟานถามกลับว่าทำไมวันนั้นคุณช่วยฉันขึ้นรถราง เชอเซี่ยเวียนพูดโดยไม่ลังเล เห็นเด็กผู้ชายถูกรังแกแบบนั้น ฉันจะนั่งเฉยได้อย่างไร ฉันเชื่อว่าตราบใดที่มีเด็กผู้หญิงที่มีมโนธรรม พวกเขาจะยืนหยัดในสถานการณ์นั้นโดยไม่ลังเล ยิ่งไปกว่านั้นคุณคือคนที่ถูกรังแกในตอนนั้น แต่คุณเป็นคนเดียวที่ยืนขึ้นในเวลานั้น นั่นคือความแตกต่างดังนั้นฉันคิดว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ดีที่สมควรเป็นเพื่อน ไปมู่ฟานยิ้มเล็กน้อยและพูดว่าไม่ควรมีเหตุผลใดที่จะต้องช่วยเพื่อนใช่ไหม หากคุณยืนกรานในเหตุผลถ้าคุณไม่ก็ถือเป็นการตอบแทนบุญคุณในวันนั้นของฉันด้วย เพราะใครบอกคุณไม่ให้ฉันช่วยคุณทำการบ้านในครั้งที่แล้ว ฉันจะตอบแทนคุณได้ในข้อนี้เท่านั้น ทาง ฉันเป็นเพื่อน เชอเซี่ยเวียนกระซิบหัวใจของเธอเต้นเร็วขึ้นเล็กน้อย การที่ใบมูแฟนได้รับการยอมรับในฐานะเพื่อนทำให้หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความสุขและความพึงพอใจในทันที เธอไม่กล้าคาดหวังไปมากกว่านี้มันหายากมากและโชคดีที่ได้เป็นเพื่อนกัน เดิมทีเธอคิดว่าคนอย่างเธอจะไม่โต้ตอบกับไปมู่ฟานเชอเซี่ยเวียนมักจะยืนอยู่คนเดียวในมุมที่มืดที่สุดเฝ้าดูเขาอย่างเงียบๆที่ส่องแสงเจิดจ้าภายใต้แสงสปอตไลท์ แต่ตั้งแต่ช่วยไปมู่ฟานขึ้นรถรางชีวิตที่เคยมืดมนและน่าเบื่อของเธอก็กลายเป็นสีสันขึ้นมาทันใด สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่วิเศษมากไม่ว่ามิตรภาพนี้จะคงอยู่นานแค่ไหนเชอเซี่ยเวียนจะจดจำมันไว้ในใจของเธอเสมอ เมื่อเห็นว่าเชอเซี่ยเวียนหยุดถามไปมู่ฟานก็รู้สึกโล่งใจ อันที่จริงตอนนี้เขาไม่ได้พูดอะไรสักคำเฉกเช่นเชอเซี่ยเวียนจะยืนขึ้นโดยไม่รู้ตัวเมื่อเห็นเด็กชายคนหนึ่งกำลังเผชิญกับความยากลำบาก เมื่อเขาเห็นท่าทางเศร้าๆของเด็กสาวที่แข็งแกร่งและใจดีคนนี้ เขาก็อดไม่ได้ที่จะยืนขึ้นเพื่อยื่นมือช่วยเหลือเธอ นี่คือความแตกต่างระหว่างสามทัศนะของเขากับผู้คนในโลกนี้ ในสายตาของเขาผู้หญิงคือคนที่ต้องได้รับการดูแลเอาใจใส่และความรัก ดังนั้นเมื่อได้เห็นเชอเซี่ยเวียนซึ่งครั้งหนึ่งเคยช่วยเหลือเขา แสดงท่าทางหมดหนทางเขาไม่สามารถนั่งดูเฉยๆได้จริงๆ ทั้งสองคนเดินตามผู้จัดการร้านเข้าไปในห้องล็อกเกอร์พนักงาน ผู้จัดการร้านล็อกประตูแล้วพาพวกเขาไปข้างหน้าและในที่สุดก็มาถึงสถานที่ที่ดูเหมือนห้องด้านใน ไปมู่ฟานมองไปรอบๆอย่างอยากรู้อยากเห็นในห้องเต็มไปด้วยเสื้อผ้าทุกชนิดทั้งชุดสาวใช้ชุดกะลาสีชุดเจ้าหญิงและเสื้อผ้าผู้ชาย ครอบคลุมเกือบทุกอาชีพและทุกวัย คราวเขา Attribute Cafe นั่นคือความหมาย จู่ๆไปมู่ฟานก็ตระหนักและเข้าใจอย่างคลุมเครือว่าจุดขายของร้านกาแฟแห่งนี้คืออะไร เช่นเดียวกับที่จ้วงยี่อี้พูดข้างนอกนั่นคือบริกรที่มีคุณสมบัติหลากหลาย บริกรเหล่านี้กำลังสวมบทบาทอยู่ในร้าน เช่นสาวใช้ที่แสดงโดยเชอเซี่ยเวียนและบริกรชายที่อยู่ข้างนอกตอนนี้กำลังเล่นเป็นนักเรียนมัธยมปลายชายที่กระตือรือร้น เป็นต้นนอกจากนี้บริกรคนอื่นๆในร้านก็ควรจะเล่นต่างกันด้วยบทบาท บริกรที่มีลักษณะแตกต่างกันเหล่านี้เป็นจุดขายที่สำคัญของร้านกาแฟแห่งนี้ ซึ่งสามารถกระตุ้นความสนใจและความสนใจอย่างมากในหมู่ลูกค้า ทำให้ร้านกาแฟเป็นที่นิยมและดึงดูดลูกค้าให้มาที่นี่มากขึ้น อย่างไรก็ตามทำไมผู้จัดการร้านถึงพาพวกเขามาที่นี่ เมื่อไปมู่ฟานสงสัยผู้จัดการร้านที่เดินอยู่ข้างหน้าชะงักเล็กน้อย หันกลับมามองเขาด้วยรอยยิ้มที่มีความหมาย ลูกค้าคนนี้คุณทำตามที่คุณพูดได้ใช่ไหม เมื่อมองไปที่การแสดงออกของผู้จัดการร้านใบมูแฟนก็มีลางสังหรณ์ในใจของเขาเขาอดไม่ได้ที่จะแอบกลืนน้ำลาย และถอยไปหนึ่งก้าวโดยไม่รู้ตัว ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความระแวดระวัง ดูเหมือนว่าฉันจะพูดไปแล้วแต่หลักฐานต้องเป็นของฉันในความสามารถ อย่ากังวลไปฉันจะไม่ปล่อยให้คุณทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ มันเป็นเพียงสิ่งที่ง่ายมากและมันก็ไม่ได้ยากเลย ผู้จัดการร้านที่มีรอยยิ้มบนใบหน้าจู่ๆก็เปิดตู้เสื้อผ้าข้างหลังเขาเผยให้เห็นสิ่งที่อยู่เบื้องหลัง ไปมู่ฟานมองอย่างตั้งใจและอดไม่ได้ที่จะเบิกตากว้าง นั่นคือ ข้างนอกหลังจากที่ไปมู่ฟานจากไปลิวฮาโอยู จวงยียี่และลิวจริงๆยังคงคุยกันต่อไปในขณะที่รอเขากลับมา แต่เวลาส่วนใหญ่ลิวฮาโอยูและจวงยียี่กำลังสนทนากันในขณะที่ลิวจริงๆกำลังเล่นเกมมือถือโดยก้มหน้าลง จัดการวาลคีรีชายรูปงามให้วิ่งไปมาบนแผนที่ปรับมุมมองเป็นครั้งคราวแอบดูวาลคีรียอชายด้วยรอยยิ้มที่พึงพอใจบนใบหน้าของเขา แม้ว่าจวงยียี่กำลังคุยกับลิวฮาโอยูแต่เธอก็ดูเหม่อลอยเล็กน้อยเธอมองไปยังทิศทางที่ใบมูแฟนจากไปบ่อยๆเมื่อเห็นว่าไปมู่ฟานไม่ได้กลับมาเป็นเวลานานเธอจึงขมวดคิ้วอย่างช่วยไม่ได้ไปมู่ฟานหายไปนานไม่ใช่หรือ ดูเหมือนจะเกือบ20 นาทีแล้วเหรอบทที่66ชุดนักบวชเด็กผู้ชายอย่างเรามักจะเข้าห้องน้ำเป็นเวลานานแต่สิ่งสำคัญคือไม่เข้าห้องน้ำแต่บางครั้งต้องแตะต้องเครื่องสำอางในนั้นสิ่งเหล่านี้ต้องใช้เวลาแน่นอนว่าอาฟานเป็นสาวประเภทหนึ่งที่มีความงามตามธรรมชาติที่สวยโดยไม่ต้องแต่งหน้าฉันมักจะไม่แต่งหน้ามากเวลาออกไปข้างนอกแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าฉันไม่จำเป็นต้องปรับภาพลักษณ์ของตัวเองลิวฮาโอยูดื่มกาแฟอย่างใจเย็นมองไปที่จวงยียี่และส่ายหัวอย่างลับๆสิ่งนี้ไม่สามารถยอมรับได้แม้ว่าลิวฮาโอยูจะไม่รู้ว่าใบมูแฟนสังเกตเห็นหรือไม่แต่ผู้ยืนดูสามารถบอกได้ว่าจวงยียี่ดูเหมือนจะพยายามได้รับความโปรดปรานจากใบมูแฟนในสัปดาห์ที่ผ่านมาและแสดงความสุภาพทุกรูปแบบ สำหรับสถานการณ์นี้เขาจำได้ว่ามันเกิดขึ้นโดยตรงจากวันที่ใบมูแฟนถูกประกาศว่ามีพลังอย่างระดับต่ำเท่านั้นจวงยียี่อาจคิดว่าพลังงานอย่างระดับต่ำของใบมูแฟนจะไม่เป็นที่ชื่นชอบของนักรบดังนั้นเขาจึงมีโอกาสอีกครั้ง แต่ถ้าคุณต้องการไล่ตามอาฟานโดยไม่รู้ความรู้นี้แม้แต่น้อย ความหวังนั้นริบหรี่เกินไปสาวน้อย เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ลิวฮาโอยูยกมือขึ้นและส่งรูปถ่ายของใบมูแฟนที่เขาเพิ่งถ่ายไปให้น้องสาวของเขา แน่นอนว่าน้องสาวของเขาคือผู้สมัครที่เหมาะสมที่สุด เขาไม่รังเกียจที่อาฟานจะมีพลังหยางในระดับต่ำและทัศนคติของเขาที่มีต่อใบมูแฟนก็ยังคงเหมือนเดิม จวงยียี่รออย่างอดทนอีก2-3 นาทีและในที่สุดก็ไม่สามารถนั่งนิ่งได้ ท้ายที่สุดไปมู่ฟันก็สวยมากเป็นไปได้มากที่จะถูกรังควานจากผู้หญิงข้างนอก และสาวเจ้าระเบียบบางคนก็ยังรับมือได้ยาก หมายความว่าถ้าไปมู่ฟานเจอเรื่องแบบนี้จะแย่ ขณะที่เธอกำลังจะลุกไปเข้าห้องน้ำเพื่อดูว่ามีอุบัติเหตุอะไรหรือเปล่า ทันใดนั้นเองเธอก็เห็นร่างหนึ่งเดินผ่านมาเธอมองใกล้และอดไม่ได้ที่จะตกตะลึง คนที่เดินไปคือไปมู่ฟาน อย่างไรก็ตามรูปลักษณ์ของใบมูแฟนเปลี่ยนไปมากในเวลานี้อย่างแรกเลยเขาสวมชุดที่พิเศษมากโดยมีเสื้อเชิ้ตสีขาวด้านในและทักซิโดสีดำด้านนอกขาของเธอเรียวยาวและตรงเธอสวมรองเท้าหนังสีดำเรียบและมันเงา มือเรียวของเธอสวมถุงมือสีขาว นี่คือชุดเครื่องแบบมัคคนายก นอกจากนี้ใบมูแฟนยังสวมวิกผมสีเงินสีขาวบนหัวของเขา คุณภาพของวิกนั้นสูงมากและเข้ากับผิวสวยของเขาการปรากฏตัวของใบมูแฟนถึงจุดสูงสุด สรุปแล้วชุดนี้ทำให้เสน่ห์ของใบมูแฟนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเขาหล่อราวกับเอลฟ์ที่หลุดออกมาจากภาพยนตร์ คนที่เรียกว่าขึ้นอยู่กับเสื้อผ้าของพวกเขา แม้ว่าผู้ชายและผู้หญิงหน้าตาดีที่ดูดีจะไม่น่าเกลียดไม่ว่าจะสวมเสื้อผ้าแบบไหนก็ตาม หากพวกเขาแต่งตัวอย่างระมัดระวัง มันไม่ง่ายเหมือน1 บวก 1 เท่ากับ 2 ดัชนีเสน่ห์จะเพิ่มขึ้นอย่างทวีคูณ สวยมาก และหล่อมาก ดวงตาของจวงยียี่เต็มไปด้วยประกายหลังจากที่ไปมู่ฟานสวมชุดนักบวชนี้ เขาก็หล่อมากแม้ว่าผู้ชายที่อ่อนโยนและอ่อนแอจะเป็นที่ชื่นชอบของกระแสหลักในปัจจุบัน แต่ผู้ชายที่หล่อเหลาแบบนี้ก็มีเสน่ห์ที่ไม่เหมือนใคร เธอยอมรับว่าไม่ว่าผู้ชายแบบไหนจะน่าดึงดูดหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับหน้าตาและรูปร่างของเขาในที่สุด ในเวลานี้ลิวฮาโอยูและลิวจริงๆก็สังเกตเห็นใบมูแฟนและดวงตาของพวกเขาก็เบิกกว้างด้วยความประหลาดใจ ลิวฮาโอยูถึงกับยืนขึ้นด้วยดวงตาที่สดใส เดินไปรอบๆใบมูแฟน2-3 ครั้งเรียกคำซ้ำๆเช่น หล่อมาก และเจ๋งมาก และในที่สุดก็ถามอย่างอยากรู้อยากเห็น อาฟานเสื้อผ้าของคุณมาจากไหน มันมาจากไหน เมื่อเห็นปฏิกิริยาของพวกเขาไปมู่ฟานพยักหน้าด้วยความพึงพอใจ และพูดด้วยรอยยิ้มว่าผู้จัดการร้านให้ฉันไม่ดีเหรอจวงยียี่ระงับอารมณ์แปลกๆในใจของเธอและถามอย่างงงงวย ผู้จัดการร้าน ทำไมเธอถึงให้ชุดนี้กับคุณแม้ว่ามันจะหล่อมากก็ตาม ไปมู่ฟานหัวเราะและพูดว่า เธอบอกว่าตอนที่เธอเห็นฉันครั้งแรก เธอคิดว่าฉันใส่ชุดมัคคนายกนี้ เธอจึงถามฉันว่าสนใจที่จะสวมมันไปทำงานในร้านนี้สักครึ่งวันไหม และเธอก็จ่ายเงินให้ฉัน2 เท่าของเงินเดือน ฉันคิดว่ามันน่าสนใจ ฉันก็เลยตอบว่าใช่ ใช่แล้วสิ่งที่ผู้จัดการร้านต้องการให้เขาทำคือสวมเครื่องแบบมัคคนายกทำหน้าที่เป็นมัคคนายกและทำงานในร้านกาแฟครึ่งวัน ในห้องล็อกเกอร์เมื่อครู่นี้เขาประหม่าเล็กน้อยเพราะกลัวว่าผู้จัดการร้านจะนำชุดปีนอรูออกมาให้เขาสวมใส่ โชคดีที่สิ่งสุดท้ายที่เขานำออกมาคือเครื่องแบบนักบวชชายธรรมดา ซึ่งทำมาอย่างดีและแต่งตัวดีสุดหล่อก็ใส่ให้สะใจ สำหรับงานพาร์ทไทม์ซึ่งเป็นเรื่องเล็กน้อย เขาคิดว่าการแสดงบทบาทสมมุติแบบนี้ค่อนข้างน่าสนใจ และยังสามารถช่วยเชอเซียเวียนซึ่งเป็นสิ่งที่ดีที่สุดของทั้งสองโลกได้อีกด้วย อย่างไรก็ตามเมื่ออธิบายสถานการณ์ให้ลิวฮาโอยูและคนอื่นๆฟังเขาก็ปกปิดว่าเพื่อช่วยเชอเซียเวียนอย่างไรก็ตามนี่เป็นเรื่องระหว่างเขากับเชอเซียเวียนดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องทำให้ชัดเจนเกินไป กระทันหันขนาดนั้นเลยเหรอจวงยียี่รู้สึกแปลกๆเล็กน้อยแต่เธอไม่ได้คิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้การได้เห็นไปมู่ฟานสวมชุดนักบวชก็เป็นโบนัสพิเศษแล้วการเผชิญหน้าโดยบังเอิญนี้หลังจากที่ Electricity หมดลงนั้นทำกำไรได้จริงๆหลังจากที่ลิวฮาโอยูหยิบโทรศัพท์มือถือของเขาออกมาและถ่ายรูปเป็นโหลเขาก็อดไม่ได้ที่จะวิ่งไปข้างหน้าและกอดใบมูแฟนและพูดด้วยรอยยิ้มคุณหล่อมากอาฟานฉันอดไม่ได้ที่อยากจะแต่งงานคุณมันยังคงฟรีไปมู่ฟานรู้สึกขยะแขยงจนขนหัวลุกผลักหลิวห่าวอยู่ออกไปด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความขยะแขยงแล้วพูดกับพวกเขาว่าสถานการณ์เป็นเช่นนี้ฉันอาจต้องทำงานที่นี่จนดึกมากก่อนกลับไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับมันฉันแค่กลับไปก่อนจวงยียี่ตอบทันทีไม่เป็นไรวันนี้เป็นวันเสาร์นั่งที่นี่สักพักก็ไม่เป็นไร ลิวฮาโอยูพยักหน้าครั้งแล้วครั้งเล่าถูกต้องลิวจริงๆลังเลอยู่ครู่หนึ่งมองไปที่สามีนักรบชายในโทรศัพท์มือถือของเธอจากนั้นมองไปที่ใบมูแฟนที่สวมเครื่องแบบนักบวชต่อหน้าเธอแอบกลืนน้ำลายของเธอและทันใดนั้นก็รู้ว่าใบมูแฟนต่อหน้าเธอคือดีกว่าสามีกระดาษแข็งในโทรศัพท์มือถือของเธอเพื่อให้รู้สึกสวย ลิวจริงๆกลับมามีสติและส่ายหัวอย่างแรงนี่เป็นภาพลวงตาอย่างแน่นอนใช่ภาพลวงตาแต่เธอยังคงนั่งลงก่อนเครื่องปรับอากาศในร้านกาแฟแห่งนี้ค่อนข้างสบายและจ้วงยี่ยี่จะไม่ออกไปดังนั้นมันจึงน่าเบื่อสำหรับเธอที่จะกลับบ้านคนเดียว เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ลิวจริงๆก็ไม่ได้ที่จะเหลือบมองใบมูแฟน บ่อยๆเธอไม่ทรยศต่อสามีมนุษย์กระดาษอย่างแน่นอนมันเป็นเพียงแรงโน้มถ่วงที่แข็งแกร่งที่ดึงดูดสายตาของเธอนี่เป็นเหตุสุดวิสัยไม่มีอะไรเป็นไปตามความประสงค์ของคุณเอง ในเวลานี้เสียงของผู้จัดการร้านดังมาจากชุดหูฟังบลูทูธที่ใบมูแฟนเสียบอยู่ในหูของเขาดังนั้นเขาจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากกล่าวอำลาพวกเขาทั้ง3คนและเดินไปที่โต๊ะหมายเลข17ซึ่งอยู่ไม่ไกล ใบมู่ฟานยื่นเมนูให้แขกผู้หญิง2คนที่เพิ่งนั่งลงที่โต๊ะหมายเลข17และพูดด้วยรอยยิ้มสุภาพว่าขอโทษนะผู้หญิง2คนคุณต้องการจะดื่มอะไรไหมบทที่67นี่คือคำร้องขอชีวิตของฉัน ที่โต๊ะ17มีเด็กสาว2คนที่ดูเหมือนนักศึกษากำลังคุยกันอย่างมีความสุข ในเวลานี้พวกเขาได้ยินเสียงของบริกรและหันศีรษะไปมองอย่างตั้งใจแต่พวกเขาทั้งหมดก็ตกตะลึงไปครู่หนึ่งเมื่อเห็นไปมู่ฟานประกายแห่งความประหลาดใจฉายวาบในดวงตาของพวกเขาและพวกเขาก็ลืมที่จะพูดต่อ ไปมู่ฟานสวมชุดนักบวชยืนอยู่ข้างโต๊ะด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาเขายืนอยู่ในท่ามาตรฐานเอวตรงมือที่สวมถุงมือสีขาวอยู่ข้างๆท่าทางสง่างามและสงบนิ่ง เด็กผู้หญิงผมสั้นคนหนึ่งเป็นคนแรกที่ตอบสนองเธอรีบหยิบเมนูเหลือบมองลงไปที่รูปแบบกาแฟชี้ไปที่กาแฟแบบสุ่มแล้วพูดว่า2แก้วนี้แล้วก็วัฟเฟิลไข่ต้นตำรับขอบคุณได้โปรดรอสักครู่ไปมู่ฟานโค้งคำนับเล็กน้อยยื่นมือที่สวมถุงมือสีขาวออกเพื่อรับเมนูหันและไปทางซ้าย เด็กหญิงทั้งสองจ้องมองไปที่แผ่นหลังของไปมู่ฟานจนกระทั่งเขาหายไปจากระยะการมองเห็นก่อนจะถอนสายตาออกสองสาวมองหน้ากันแล้วหัวเราะพร้อมกันเสียงหัวเราะเต็มไปด้วยความหมายลึกซึ้งที่ผู้หญิงเท่านั้นที่จะเข้าใจ ลูกชายสุดหล่อผู้หญิงสองคนอดไม่ได้ที่จะตื่นเต้นสาวผมสั้นเดาะลิ้นแล้วพูดว่ามีบริกรชายคุณภาพสูงอยู่ในร้านด้วยเหรอ และพวกเขาทำตัวเหมือนมัคคนายกจริงๆฉันมาร้านนี้หลายครั้งแล้วไม่เคยเห็นเขามาก่อนเลยฉันเดาว่าเขาเป็นบริกรที่เพิ่งได้รับคัดเลือกจากผู้จัดการร้านเด็กหญิงอีกคนพยักหน้าอย่างเข้าใจและถอนหายใจฉันเป็นคนแรกที่มองดูฉันคิดว่ามันเป็นดวงดาว รูปลักษณ์ที่ดีและอารมณ์ที่โดดเด่นของใบมูแฟนทำให้พวกเขาประทับใจในครั้งแรก เมื่อเด็กหญิงสองคนรอให้ใบมูแฟนมาพร้อมกับกาแฟและของหวานพวกเขาก็ถ่ายรูปอย่างเงียบๆและส่งไปยังกลุ่มชั้นเรียนของมหาวิทยาลัย กลุ่มชั้นเรียนที่กำลังคุยกันเรื่องเรียนหยุดไป 2-3 วินาทีแล้วก็มีข่าวเพิ่มเติมออกมา เจ๋งมากผู้ชายคนนี้เป็นใครมัคคนายกฉันน่ารักที่สุดว้าวนี่เป็นครั้งแรกที่ฉันรู้สึกว่าผู้คนในชีวิตจริงมีผมสีเงินและไม่ได้รู้สึกว่าไม่เหมาะสมแต่รู้สึกว่าเข้ากันได้ดี
แอดจางเชอฮัน
นี่คือรูปที่คุณเจอในออนไลน์เหรอ
แอดจางเชอฮัน
รีบบอกมาตรงๆว่ารูปนี้มาจากไหนอัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่หญิงสาวที่ส่งรูปภาพไปยังกลุ่มชั้นเรียนคือจางเชอฮันนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยใกล้เคียงเมื่อเห็นการตอบสนองอย่างกระตือรือร้นจากนักเรียนในกลุ่มเธออดไม่ได้ที่จะหัวเราะเยาะแบ่งปันพิกัดของเธอในกลุ่มและพิมพ์ว่าร้านกาแฟแอทริบิวพิกัดเด็กคนนี้เป็นบริกรที่นี่ถ้าคุณไม่เชื่อฉันมาดูด้วยตัวคุณเอง มีการตอบรับในกลุ่มทันทีแอทริบิวคาเฟ่ฉันเคยไปที่นี่แต่ไม่เห็นเด็กหน้าตาดีคนนี้เลย ฉันอยู่ใกล้ๆไปที่นั่นเดี๋ยวนี้เพิ่มฉันเมื่อมองดูข้อความตอบกลับจางเสวี่ยอฮันตอบว่ากำลังรอคุณมาจากนั้นวางโทรศัพท์และพูดคุยกับเพื่อนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามขณะที่ชื่นชมรูปร่างที่วุ่นวายของไปมู่ฟาน เด็กผู้ชายหน้าตาดีแบบนี้แค่ได้มองก็มีความสุขแล้ว แม้ว่าในร้านกาแฟจะมีบริกรชายคุณภาพดีคนอื่นๆที่มีบทบาทหลากหลายเมื่อเทียบกับไปมู่ฟานแต่ก็เหมือนกับความแตกต่างระหว่างยิงยิงไฟและไบรท์มูนในแง่ของรูปลักษณ์รูปร่างนิสัยใจคอและอื่นๆมันใหญ่มากความแตกต่าง ไปมู่ฟานยืนอยู่ท่ามกลางเด็กผู้ชายเหล่านี้โดดเด่นกว่าใคร จากนั้นไปมู่ฟานก็รับออเดอร์จากลูกค้าหลายคนและหนึ่งในนั้นสั่งข้าวไข่เจียวใช่แม้ว่าที่นี่จะเป็นร้านกาแฟแต่ก็ขายอาหารหลักนี้ด้วย ลูกค้าเป็นหญิงสาวหน้าตาดีเธอมองดูไปมู่ฟานวางข้าวไข่เจียวไว้ตรงหน้าเธอแล้วพูดว่าใจเย็นๆนะแล้วก็วางแผนที่จะจากไปทันใดนั้นเธอก็พูดว่าฉันอยากจะสั่งอาหารชุดที่3ให้กับบริกรคนนี้โอเคไหม อาหารชุดที่3ไปมู่ฟานหยิบเมนูขึ้นมาด้วยความสงสัยและมองดูและพบว่าอาหารชุดที่3ของพนักงานเสิร์ฟคืออาหารที่แพงที่สุด ที่เรียกว่าบริกรอาหารชุดคือการให้บริกรในร้านทำอย่างใดอย่างหนึ่งตัวอย่างเช่น อาหารชุดแรกจะให้บริกรช่วยเขียนข้อความที่ต้องการบนไข่เจียวด้วยซอสมะเขือเทศและอาหารชุดที่2ให้บริกรพูดในสิ่งที่ต้องการในสิ่งที่คุณอยากได้ยิน สำหรับชุดอาหารลำดับที่3แขกไม่เพียงแต่สามารถขอให้บริกรพูดสิ่งที่ต้องการได้ยินเท่านั้นแต่ยังต้องการให้บริกรแสดงพฤติกรรมเช่นช่วยป้อนอาหารคำแรก แน่นอนว่าข้อ2และข้อ3ไม่สามารถละเมิดความปรารถนาและบรรทัดล่างสุดของบริกรได้หากคำขอมากเกินไปบริกรมีสิทธิ์เลือกที่จะปฏิเสธ ไปมู่ฟานครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งและรู้สึกว่าเขาควรฟังความต้องการของอีกฝ่ายในตอนนี้ดังนั้นเขาจึงยิ้มและพูดว่าใช่แต่คุณทำสิ่งที่เกินกำไรของฉันไม่ได้นี่คือกฎของร้านไม่แน่นอนหญิงสาวส่งเสียงเชียร์กวักมือเรียกไปมู่ฟานให้เข้ามาใกล้จากนั้นโน้มตัวเข้าไปกระซิบข้างหูของเขาและกระซิบสองสามคำได้โปรดทำสิ่งนี้สิ่งนี้และจากนั้นทำสิ่งนี้ หลังจากฟังไปมู่ฟานเขาอดไม่ได้ที่จะมองหน้าเธอด้วยความประหลาดใจและพูดอย่างลังเลใช่ใช่แต่แขกคนนี้คุณแน่ใจหรือว่าต้องการทำสิ่งนี้เขาไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่เขาเพิ่งได้ยินคนอื่นจะร้องขอเช่นนั้นหรือไม่ ได้โปรดนี่คือคำขอชีวิตของฉันหญิงสาวจับมือกันแน่นและมองเขาด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความวิงวอนตกลงไปมู่ฟานรู้สึกอ่อนโยนกับเธอดังนั้นเขาจึงพยักหน้าด้วยความยากลำบาก เขาหายใจเข้าลึกๆหลับตาและปรับอารมณ์และสีหน้าจากนั้นค่อยๆลืมตาขึ้นดวงตาของเขาเฉยเมยมาก เขาตบมือลงบนโต๊ะมองอีกฝ่ายจากบนลงล่างแล้วพูดอย่างเย็นชา หายากนะที่ฉันทำข้าวไข่เจียวด้วยมือของฉันเองให้คุณกิน ขอให้มีความสุขมากกว่านี้ โดนด่าแบบนี้ก้มหัวแล้วพูดว่า ครับผมขอโทษ ฮะ ฉันเสียใจ อะไร มุมปากของไปมู่ฟานโค้งงออย่างดูถูก และเขาคว้าช้อนเข้าบนโต๊ะเพื่อตักข้าวไข่เจียวหนึ่งช้อน เขายื่นช้อนให้เด็กสาวด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม มาเลยให้อารมณ์ขอบคุณแก่ฉัน ขอบคุณ เขาอ้าปากเพื่อกินข้าวเต็มคำจากนั้นเลียริมฝีปากและเงยหน้าขึ้นมองเขาอย่างมีความหวัง คุณช่วยป้อนให้ฉันกินอีกสักคำได้ไหม ไปมู่ฟานเอียงศีรษะราวกับกำลังคิด และหลังจากนั้นไม่นานมุมปากของเขาก็ยกขึ้นเล็กน้อยและทันใดนั้นเขาก็พูดว่า ฉันไม่ต้องการมัน เรากินที่เหลือเองฉันยังมีงานทำและจะไม่ไปกับคุณ แต่ถ้าฉันกลับเห็นว่ายังกินไม่เสร็จล่ะ เขาพูดด้วยรอยยิ้มแล้วหันหลังและจากไป เหลือเพียงแขกผู้หญิงที่นั่งอยู่ที่นั่น มองดูแผ่นหลังของเขาหายไปต่อหน้าต่อตาเธอด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความมึนเมา บทที่ 68 ศักยภาพของการเขย่าเอส ในอีกด้านหนึ่งไปมู่ฟานเดินไปที่ห้องครัวด้วยท่าทางแปลกๆ นี่เป็นครั้งแรกที่เขาเห็นแขกขอแปลกๆแบบนี้และเขาอยากจะโดนเขาดูถูกจนตัวสั่นเอ็มใจสั่นแน่นอน เนื่องจากเขาไม่ได้ละเมิดหลักการและผลกำไรของเขา เขาจึงตกลงกับหญิงสาวอย่างไม่เต็มใจและทำตามคำแนะนำของเธอ นี่เป็นเพียงข้อกำหนดของงานเท่านั้น แม้ว่าเขาจะไม่ขัดขืนแต่เขาก็ไม่ชอบเช่นกัน มันเป็นเหมือนธุรกิจ ฉันแค่ไม่รู้ว่าทำไม ในตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีความสุขอย่างอธิบายไม่ได้ในใจเขา ไปมู่ฟานส่ายหัวอย่างรวดเร็วเพื่อปัดเป่าอารมณ์แปลกๆนี้ในขณะนี้จู่ๆเขาก็รู้สึกว่ามีคนยืนอยู่ตรงหน้าเขา เขาอดไม่ได้ที่จะหยุดและเงยหน้าขึ้นมอง เพียงเพื่อเห็นผู้จัดการร้านยืนอยู่ตรงหน้าเขาในบางจุด ไปมู่ฟานเต้นอยู่ในใจแม้ว่าลูกค้าจะร้องขอแต่พนักงานเสิร์ฟก็ดูถูกลูกค้าในร้าน มันมากเกินไปจริงๆเหรอ เมื่อเขาคิดอย่างบ้าคลั่งโดยคิดว่าผู้จัดการร้านมาที่นี่เพื่อตำหนิเขา เขาไม่ได้คาดหวังว่าผู้จัดการร้านจะมาที่นี่และมองเขาขึ้นและลงอย่างระมัดระวัง ดวงตาของเขาเป็นประกายราวกับว่าเขาค้นพบสมบัติบางอย่าง และทันใดนั้นก็พูดว่าเซียวฟานฉันไม่ได้คาดหวังให้คุณคาดไม่ถึง มันมีศักยภาพที่จะเล่นเอสที่สั่นและลิ้นที่มีพิษคุณอยากลองอีกครั้งไหม ดวงตาของใบมูแฟนเบิกกว้างในทันทีฮาถ้าคุณทำอย่างนั้นแขกจะไม่มีความสุขใช่ไหม ไปมู่ฟานมีท่าทีสงสัยอย่างจริงจัง ไม่ใช่ทุกคนที่เขินอายเหมือนแขกรับเชิญหญิงในตอนนี้ คนส่วนใหญ่จะถูกปฏิบัติด้วยท่าทีเย็นชา รู้สึกอึดอัดใช่ไหม ผู้จัดการร้านวางมือบนหน้าอกและพูดด้วยรอยยิ้ม อันที่จริงการแสดงตัวละครแบบนี้ก็เป็นหนึ่งในจุดขายของ Attribute Cafe ของเราด้วย ลูกค้าในร้านไม่เพียงเข้าใจแต่ยังมีความสุขมาก ไม่ต้องกังวลคุณแค่มุ่งหน้าไป จริงหรือ ไม่เป็นไร ไปมู่ฟานพยักหน้าอย่างสงสัย ภายใต้การยุยงของผู้จัดการร้านใบมูแฟน เริ่มพยายามสวมบทบาทเป็นมัคคนายกชายในร้าน เขาอดไม่ได้ที่จะคิดว่านี่เทียบเท่ากับการตั้งค่าตัวละครของสาวใช้เอสที่ชั่วร้ายในโลกปกติก่อนหน้านี้หรือไม่ ในตอนแรกไปมู่ฟานกังวลเล็กน้อยว่าแขกจะไม่มีความสุข และเขาก็ระมัดระวังเล็กน้อย แต่ต่อมาเขาพบว่าความกังวลของเขาดูเหมือนไม่จำเป็นเลย หลังจากถูกเขาดูถูกพวกเขาดูมีความสุขมากจริงๆ บางคนหายใจหอบ ไปมู่ฟานรู้สึกได้ทันทีว่ามุมมองทั้งสามของเขาได้รับผลกระทบอีกครั้ง โลกนี้แตกแล้วใช่ไหม อย่างไรก็ตามใบมูแฟนเพิกเฉยต่อโบนัสจากรูปร่างหน้าตาและนิสัยใจคอของเขาอย่างเห็นได้ชัด ถ้าผู้ชายหน้าตาธรรมดามารับบทสั่นลิ้น แขกสาวๆเหล่านี้คงหันหน้าหนีในไม่กี่นาที สถานการณ์นี้ทำให้ใบมูแฟนคลายความกังวลในใจของเขาโดยสิ้นเชิง เขาเริ่มเล่น Shaking Ace ได้สบายขึ้นเรื่อยๆ และเขารู้สึกเหมือนกำลังทำหม้อแตกยังไงซะโลกก็แตกแล้วทำไมเขาถึงสนใจมากขนาดนี้ เมื่อเวลาผ่านไปจำนวนลูกค้าในร้านกาแฟก็เพิ่มขึ้นแทนที่จะลดลง โดยพื้นฐานแล้วลูกค้าทั้งหมดเป็นลูกค้าผู้หญิง โดยมีผู้ชายน้อยมาก ไปมู่ฟานสอบถามเล็กน้อยและได้รู้ว่าหลายคนเคยได้ยินการมีอยู่ของเขาจากเพื่อน ดังนั้นพวกเขาจึงมาที่นี่เพราะชื่อเสียงของเขา แขกเหล่านี้ขอให้เขามาบริการเป็นพิเศษ และไม่สำคัญว่าพวกเขาจะเพิ่มเงินหรือไม่ ซึ่งทำให้ไปมู่ฟานยุ่งมากจนแทบไม่มีโอกาสนั่งพักผ่อน เป็นเวลาประมาณ9 โมงเย็นร้านกาแฟปิดและแขกกลุ่มสุดท้ายถูกส่งออกไป ไปมู่ฟานจึงมีโอกาสนั่งพัก ถึงเวลาแล้วลิวฮาโอยู จวงยียี่และลิวจริงๆได้ออกไปก่อนแล้วแม้ว่าทั้งลิวฮาโอยูและจวงยียี่จะแสดงความตั้งใจที่จะรอเขาแต่ใบมูแฟนรู้สึกว่าเขาไม่สามารถเสียเวลาของเพื่อนได้ ดังนั้นเขาจึงยืนกรานที่จะปล่อยให้พวกเขาทั้งหมดไป คนเดียวที่อยู่ที่นี่ในที่สุดคือเชอเซียเวียนที่ทำงานร่วมกับเขา ผู้จัดการร้านช่วยเขาชำระค่าจ้างครึ่งวัน ซึ่งโดยพื้นฐานแล้วเป็น2 เท่าของบริกรคนอื่นๆ ซึ่งทำให้คนอื่นๆค่อนข้างอิจฉาแต่เขาไม่มีอะไรจะพูด ไม่ต้องพูดถึงว่ารูปลักษณ์และอารมณ์ของใบมูแฟนดีกว่าพวกเขามากสมมุติว่าวันนี้ใบมูแฟนดึงดูดแขกมากกว่าปกติ2 หรือ 3 เท่า ด้วยความรู้สึกอิจฉาเขาจึงรับเงินส่วนแบ่งและออกจากร้านกาแฟไป ใบมู่ฟานเปลี่ยนเสื้อผ้าและกำลังจะออกไปกับเชอเซี่ยเวียนเมื่อผู้จัดการร้านหยุดเขาและพูดอย่างไม่เต็มใจว่าเสี่ยวฟานคุณสนใจที่จะทำงานในร้านของเราไหม ฉันรู้ว่าคุณยังเป็นนักเรียนอยู่ คุณไม่จำเป็นต้องมาทุกวันแค่มาวันเสาร์อาทิตย์ฉันจะจ่ายเงินเดือนให้คุณ2 เท่าของวันนี้ และยิ่งผลประกอบการสูงฉันจะให้ค่าคอมมิชชั่นคุณมากขึ้นได้อย่างไร เกี่ยวกับมัน ปัญญาประกาศคู่ เห็นได้ชัดว่าผู้จัดการร้านยังจินตนาการถึงความสามารถในการระบายและดูดซับเงินที่แข็งแกร่งของใบมูแฟนและต้องการที่จะเก็บเขาไว้และกลายเป็นพรสวรรค์ประจำร้าน วันนี้ลูกค้าหญิงจำนวนมากสั่งแพ็กเกจบริการเพิ่ม โดยพื้นฐานแล้วพวกเขาทั้งหมดไปที่ใบมูแฟนคนเดียวแพ็กเกจบริการเหล่านี้เพียงอย่างเดียวทำให้เธอมีโชค ซึ่งเทียบเท่ากับการหมุนเวียนหลายวันในเวลาปกติ รู้ว่าสิ่งนี้แทบไม่มีค่าใช้จ่ายเลย ความสามารถในการดูดซับทองคำที่น่าสะพรึงกลัวนี้ทำให้ผู้จัดการร้านรู้สึกว่าใบมูแฟนเป็นสมบัติล้ำค่าและเขาก็ลังเลเล็กน้อยที่จะปล่อยมือไป ไปมู่ฟานส่ายหัวและกล่าวขอโทษว่าฉันขอโทษแทนผู้จัดการร้านวันธรรมดาฉันต้องไปเรียนและฉันมีธุระสำคัญอื่นๆที่ต้องทำในวันหยุดสุดสัปดาห์ดังนั้นยกโทษให้ฉันด้วยที่ไม่สามารถมาที่นี่ได้ วันนี้เขาตกลงที่จะทำงานหนึ่งวันโดยมีแนวคิดที่จะช่วยเชอซี่เวียนและลองสิ่งใหม่ๆแม้ว่าเขาจะรู้สึกอิ่มเอมใจมากหลังจากทำงานเสร็จและผู้จัดการร้านให้เงินเขาเป็นจำนวนมากแต่เขาก็เหนื่อยเกินไปเล็กน้อยดังนั้นจึงไม่เป็นไรที่จะทำครั้งเดียวเพียงพอแน่นอนสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเขาไม่ได้ขาดเงินบางทีเขาอาจมีเงินมากกว่าผู้จัดการร้าน อย่างนั้นเหรอผู้จัดการร้านยังคาดหอวังคำตอบของไปมู่ฟานเขาถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้โบกมือลาทั้งสองคนดูพวกเขาเดินออกจากร้านจากนั้นทำงานอย่างหนักเพื่อทำความสะอาดร้านต่อไป หลังจากนั้นอีก10 นาทีเมื่อผู้จัดการร้านกำลังจะออกไปจู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงกระดิ่งที่ประตูและลูกค้าก็เข้ามา ขอโทษค่ะร้านปิดแล้วขณะที่เธอพูดเธอหันหน้าไปมอง และอดไม่ได้ที่จะตกตะลึงเล็กน้อยสาวสูงและสวยมากเข้ามาในร้านเธอสวมชุดสีขาวบริสุทธิ์ที่งดงามมากด้านล่างของกระโปรงปักด้วยสีเหมือนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวดวงดาวเหล่านั้นถูกฝังด้วยพลอยแท้ ผู้จัดการร้านจำได้อย่างรวดเร็วว่าพวกเขาเป็นอัญมณีแท้ และอดไม่ได้ที่จะตกใจเล็กน้อยที่มูลค่าของชุดนี้ บางทีชุดนี้เพียงอย่างเดียวก็เพียงพอที่จะซื้อร้านค้าเล็กๆของเธอ ขาของหญิงสาวร่างสูงถูกพันด้วยถุงน่องสีขาวราคาแพง เธอมองไปทางซ้ายและขวาที่การตกแต่งร้าน จากนั้นค่อยๆเดินไปหาเธอยิ้มเล็กน้อย ไปมู่ฟานทำงานในร้านของคุณหรือเปล่า บทที่ 69 ฉันซื้อร้านนี้ หญิงสาวที่สูงและแต่งตัวหรูหราคนนี้คือซูรุยอยา ไม่นานมานี้เธอรู้จากช่องลับของเธอว่าไปมู่ฟานกำลังทำงานในร้านกาแฟที่มีคุณลักษณะนี้ ดังนั้นเธอจึงรีบวิ่งไปทันทีเพื่อดูว่าไปมู่ฟานสวมเครื่องแบบนักบวชอย่างไร จากนั้นจึงสั่งอาหารชุดของบริกรทั้ง3คืนและออกมา แต่ดูเหมือนว่าเธอจะช้าไปหนึ่งก้าวไปมู่ฟานได้จากไปแล้วซึ่งทำให้ซูรุยอหยาผิดหวังมาก แม้ว่าเธอจะเคยเห็นรูปของไปมู่ฟานที่สวมเครื่องแบบนักบวชแล้ว และหัวใจของเธอก็เต้นแรงมากในตอนนั้น แต่เธอก็ยังอยากเห็นไปมู่ฟานในชุดนักบวชให้พอใจ นั่นเป็นเรื่องจริง ผู้จัดการร้านพยักหน้ามองซูรุยอยาด้วยความสงสัยและพูดว่าแขกคนนี้หากคุณกำลังมองหาไปมู่ฟานเขาออกไปแล้ว แน่นอนฉันรู้สิ่งที่ฉันอยากจะถามคือพรุ่งนี้เขาจะมาอีกไหม สุรุย่าจ้องเข้าไปในดวงตาของผู้จัดการร้าน ผู้จัดการร้านคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้และพูดอย่างไม่แน่ใจ บางทีเขาอาจจะมา ดีแล้ว ซูรุยอยาแสดงรอยยิ้มหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาแล้วกดหมายเลข พูด2-3คำกับปลายสายด้วยเสียงต่ำ จากนั้นเงยหน้าขึ้นและพูดกับผู้จัดการร้าน ฉันซื้อร้านของคุณ อยากซื้อไหม ผู้จัดการร้านเบิกตากว้างด้วยความประหลาดใจ พูดอย่างลังเล แต่นี่คือร้านของฉันเองเป็นเวลาหลายปีแล้วฉันมีความรู้สึกกับร้านนี้เหมือนกับลูกของฉัน ดังนั้นฉันจึงไม่อยากขายครับขอโทษครับ ซูรุยอหยาไม่ได้พูดเรื่องไร้สาระเธอชูนิ้วขาวทั้ง5นิ้วที่ขาวราวกับหยกแล้วเขย่ามัน แล้วพูดเบาๆ เงินจำนวนนี้จ่ายเต็มคุณจะขายมันไหม แววตาของผู้จัดการร้านฉายแววตกใจ จากนั้นรอยยิ้มสดใสก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา และเขายื่นมือออกมา ตกลง ผู้จัดการร้านเป็นคนร่าเริง ซูรุยอหยาก็หัวเราะเช่นกันและเอื้อมมือไปจับมือเธอ จากนั้นกองกำลังที่อยู่เบื้องหลัง ซูรุยอหยาก็ระดมกำลังไปตลอดทางไฟเขียวและในที่สุดรุ่งเช้าของวันถัดไป ร้านค้าก็เป็นชื่อของซูรุยอหยาซึ่งสามารถอธิบายได้ว่าเป็นการทำธุรกรรมแบบสายฟ้าแลบ แต่ผู้จัดการร้านยังคงอยู่ในร้าน แต่เธอไม่ได้เป็นผู้จัดการร้านของ Attribute Cafe อีกต่อไปแต่อยู่ในร้านในฐานะตัวแทนช่วยซูรุย่าทำงาน ซูรุยอยาขอร้องเธอเป็นพิเศษว่าอย่าบอกใครว่าเธอซื้อร้านนี้ และยังประกาศตัวว่าเป็นผู้จัดการร้าน วันต่อมาซูรุยอยามาที่ร้านกาแฟของที่พักแต่เช้าตรู่ เธอแซงทำเป็นเสมียนเปลี่ยนเป็นชุดกลาสีสำหรับนักเรียนมัธยมปลาย จากนั้นนั่งที่มุมร้านวางคางไว้บนมือจ้องมองที่ประตูรอให้ไปมู่ฟานมาอย่างมีความหวัง เมื่อบริกรคนอื่นเห็นเธอก็ไม่ได้ที่จะแปลกไปเล็กน้อย แต่เมื่อเห็นว่าผู้จัดการร้านไม่สนใจเลย และปล่อยให้ผู้ชายคนนี้ซึ่งดูเหมือนจะเป็นผู้มาใหม่นั่งพักเขาไม่พูดอะไรมากเกินไปแค่คิดว่าเธอเป็นญาติกับผู้จัดการร้านและมาเล่น เวลาผ่านไปทุกนาทีและทุกวินาทีดวงอาทิตย์ขึ้นและตกและเมื่อพระอาทิตย์ตกดินซูรุยอหยาวางมือบนโต๊ะคางวางบนแขนของเธอและเธอจ้องมองที่ประตูด้วยสายตาเหม่อลอย ใบหน้าเต็มไปด้วยความว่างเปล่าของความแค้น มันไม่ได้มาเลย จุดจุดจุด เวลาเดินทางย้อนกลับไปในคืนก่อน ใบมูแฟนและเชอเซียเวียนออกจากแอทริบิวคาเฟ่ด้วยกันและเดินไปที่สถานีรถไฟใต้ดินที่ใกล้ที่สุด ตอนนี้ไม่มีรถรางแต่รถไฟใต้ดินยังคงวิ่งอยู่มิฉะนั้นจะต้องเรียกแท็กซี่ราคาแพง ทั้งสองเดินไปข้างหน้าภายใต้แสงจันทร์บนเงาที่พัวพันของกันและกันภายใต้โคมไฟข้างถนน และรอบข้างก็เงียบสงบช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เมืองค่อยๆเข้าสู่การหลับไหล เชอเซียเวียนหันศีรษะไปมองใบมูแฟนเป็นครั้งคราวลังเลอยู่นานแล้วพูดว่าขอบคุณขอบคุณวันนี้ ดูเหมือนเธอจะขอบคุณคนอื่นได้ไม่ดีนักใบหน้าของเธอภายใต้แสงจันทร์ดูไม่เป็นธรรมชาติมาก แต่น้ำเสียงของเธอกลับไม่มีร่องรอยของการโกหก ด้วยความยินดี ไปมู่ฟานยิ้ม มันช่วยฉันได้มากจริงๆ เงินนี้สำคัญมากสำหรับฉัน มันสำคัญกว่าที่ฉันทำบนรถรางครั้งก่อนมาก เชอเซี่ยเวียนกล่าวด้วยสีหน้าจริงจัง หากมีอะไรที่ฉันสามารถช่วยคุณได้ ฉันหวังว่าคุณจะบอกฉันได้ เดิมทีไปมู่ฟานตั้งใจจะปฏิเสธ แต่จู่ๆเขาก็นึกถึงความคิดดีๆ และขยิบตาให้เสวี่ยอเซียวเอี้ยน มีอะไรหรือเปล่า เชอเซี่ยเวียนพยักหน้ายืนยัน ไม่เป็นไร งั้นให้ผมช่วยสอนนะครับไปมู่ฟานหัวเราะ เชอเซี่ยเวียนตกตะลึง ไปมู่ฟานยื่นนิ้วออกมาแล้วเขย่าแล้วพูดด้วยรอยยิ้ม นี่คือสิ่งที่คุณพูดด้วยตัวเอง คุณสามารถทำอะไรก็ได้ คุณไม่ได้รับอนุญาตให้ปฏิเสธ เชอเซี่ยเวียนทำอะไรไม่ถูกเล็กน้อย แต่เธอพูดเองดังนั้นเธอจึงได้แต่บีบจมูกของเธอเพื่อยอมรับ แต่เมื่อเห็นว่าไปมู่ฟานมีความมั่นใจในตัวเธอเชอเซี่ยเวียนก็มีความหวังริบหรี่เช่นกันหายใจเข้าลึกๆแล้วพูดว่า ถ้าอย่างนั้นฉันจะลองอีกครั้ง ถ้าไม่ได้ผอลอ เป็นไปได้อย่างแน่นอน ไปมู่ฟานกล่าวด้วยความมั่นใจ ทั้งสองนัดติวกันหลังเลิกเรียนพวกเขาจะขึ้นไปบนดาดฟ้าด้วยกัน ไปมู่ฟานจะเจียดเวลา1 หรือ 2 ชั่วโมงเพื่อช่วยเธอทำการบ้าน ถ้าจำเป็นเธอก็จะไปที่บ้านของเธอเพื่อสอนพิเศษในวันหยุดสุดสัปดาห์ เดิมทีใบมูแฟนวางแผนที่จะเริ่มในวันพรุ่งนี้ ท้ายที่สุดแล้วคะแนนของเชอเซี่ยเวียนจะต้องนำมาเฉลี่ยก่อนการสอบปลายเดือน ยิ่งเขาเริ่มสอนเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้น อย่างไรก็ตามเชอเซี่ยเวียนกล่าวว่าตั้งแต่6 โมงเช้าถึง9 โมงเย็นมีงานพาร์ทไทม์ทุกประเภทอยู่แล้ว ดังนั้นใบมูแฟนจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องยอมแพ้ สาวๆควรสนุกสนานไปกับวัยเยาว์ในมหาวิทยาลัย แต่ชีวิตของเชอเซี่ยเวียนเกือบเต็มไปด้วยแรงกดดันทางการเงินอย่างหนัก แม้ว่าไปมู่ฟานจะร่ำรวยมากแต่การสอนวิธีจับปลาให้ผู้อื่นย่อมดีกว่าการให้ปลาแก่ผู้อื่น การเพิ่มเกรดของเชอเซี่ยเวียนเพื่อที่เธอจะได้เข้าเรียนในมหาวิทยาลัยที่ดีในอนาคต ได้รับทุนการศึกษาและกลายเป็นคนเก่งที่มีความรู้สำรองไว้อย่างล้นเหลือคือเป้าหมายระยะยาวที่แท้จริง ถนน เว้นแต่สมาชิกในครอบครัวจะป่วยหนักและต้องการเงินด่วน การให้เงินโดยตรงก็ไม่ควร นอกจากนี้ถ้าเขาให้เงินเชอเซี่ยเวียนโดยตรงเชอเซี่ยเวียนก็คงไม่ต้องการมันกุศลความเห็นอกเห็นใจนี้ตราบใดที่ยังเป็นวัยรุ่นที่ยังมีความถือตัวอยู่ก็จะรู้สึกว่าความถือตัวของตนถูกทำร้าย แม้ว่าสสารจะมีความสำคัญแต่ความรู้สึกทางวิญญาณก็ไม่สามารถเพิกเฉยได้เช่นกัน หลังจากนั้นเชอเซี่ยเวียนส่งใบมูแฟนไปที่ถนนหน้าบ้านของเขาเฝ้าดูเขากลับบ้านจากนั้นกลับไปที่สถานีรถไฟใต้ดินคนเดียวและนั่งรถไฟใต้ดินกลับบ้าน แม้ว่าไปมู่ฟานจะย้ำหลายครั้งว่าเขาไม่ต้องการมัน แต่เชอเซี่ยเวียนกังวลว่าเด็กผู้ชายจะกลับบ้านตอนกลางคืนจะไม่ปลอดภัย ดังนั้นเขาจึงยืนยันที่จะส่งมันไปที่ประตูบ้านของเขา ไปมู่ฟานไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากติดตามเธอ ไปมู่ฟานอาบน้ำหลังจากกลับถึงบ้าน จากนั้นเขียนชื่อของคุณต่อเหมือนตอนบ่ายจนกระทั่งประมาณ 12 โมงเย็นเขาจึงชงชายิดเช่นและหลับไปอย่างสงบ วันอาทิตย์ถัดมาไปมู่ฟานอยู่บ้านทั้งวันตรวจทานและตรวจทานและในที่สุดก็ทำเพลง Your Name เสร็จก่อนพระอาทิตย์ตกดิน